ต่อเลยใช่ไหมครับ
ต่อสิคะ
อ่ะจะบอก
นี่ค่ะนี่อุปกรณ์
คือจะบอกว่า <laughs> คือถึงไม่บอกถึงบอกไม่อยากให้เรียกคำว่าสวนไง คืออะไรใกล้มือคือหยิบมาหมดหยิบมาใช้
นั่นแหละนั่นแหละดีไม่ดีนะถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่นางก็เอามือจกลงไปเลย
ถูก คือไม่เคยใส่ถุงมือ
<laughs> เออ
ไม่เคยใส่ถุงมือจนลูกน้องที่ร้านอ่ะซื้อถุงมือมาให้ก็ไม่เคยใช้
ใช่ไหมเออ
ถึงมันขี้โคลนก็จกแบบ
จกไปเลยเล็บ
คือไม่หลงเหลือความเป็นพนักงานออฟฟิศบอกเลย ครับ
<laughs> อ่ะมาทำไงคุณจะต้องทำยังไงมา
แต่คือ เอาจริงๆถ้ามันอยู่ในโคลนอะผมว่ามันแงะง่ายกว่านะแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาออกมาเขาจะไม่
เออ
เขาเรียกว่าเขาไม่เฉาอะ
อือหือ
คือออกมาปุ๊บชำน้ำเสร็จคือเขาเด้งเลยแต่ถ้าเป็นที่แบบเลี้ยงแห้งอย่างเงี้ยคือโอกาสที่เขาจะเฉาแล้วก็ด้วยความที่เป็นเลมอนด้วยอะ
เด้งเลย อือหือ
ยังไงก็เฉา
อือหืออือหือ
เนาะเท่าที่ทำมาหลายอย่างคือเลมอนในโอกาสที่จะเฉาคือมีเราต้อง
อือหืออือหือ อือหือ
ก่อนที่เราซื้อไปเราต้องศึกษาเนาะอย่าไปด่าใครเขานะเวลาซื้อไป
อือหือ <laughs> ไปด่าใครเขาน่ะ
<laughs> อย่าไปด่าใครเขานะ
ด่าเขาหมดตัวน่ะ <laughs> เออ
ครับ
ลากหืมลาก
รากเยอะ
ปึ๊บปึ๊บ
หาก่อน
อือหือ
บ้านมากไม่มีหรอกอุปกรณ์แพงๆอะไรกับเขาแหละไม่มีนะครับเพราะว่า
ซึบ จึ๊บเออนั่นล่ะค่ะ
คือนี่เอาแบบ
แซะค่ะจกค่ะ
จก เดี๋ยวเล็บก็จะดำ
<laughs> เออนั่นล่ะค่ะโอ้ยบักใหญ่เออ นั่นล่ะนั่นล่ะคุณพี่
นี่
วันน่ะ
นะแถมลูกไปอีกนะ
อ่ะแถมหน่อไปด้วยโอเค
ขอฝากน้องวางตรงนี้ก่อน
ปักลง เดี๋ยวป้อมเอาลงดินดีกว่าป้อมอาจป้อมไม่แบ่งแล้วลูกโค้งเป็ด
<laughs> แม่เห็นสวยแล้วจะยอมแบ่งกัน
ไม่ <laughs> ไม่เห็นแบบไม่เห็นคุณพี่ลงแปลงแล้วว่าเออ
มันสวยเรา
ใช่ไหมล่ะอืม
คือ บางทีเราทำไปเพราะเราแค่อยากเห็นมันขึ้นมาดูตอนเช้าๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความสุขนะ
อืม อือหือ
รากอยู่ไหนเนาะ
เปิดเปิดใช่ไหมเปิดเปิดแล้วก็แบบเออจับจับเอาโต๊ะ
คือ เอาจริงๆจะดูให้มันได้รากมาเยอะที่สุดอะครับเพราะว่า
มือ
คือถ้าได้รากไปน้อยคือเวลาชำแล้วเขาจะเฉา
อือหือ จึ๊บอืม
เนาะ
แล้วก็แซะคืน
ถ้าใครที่สวนใหญ่ๆหรือว่าใครเขามืออาชีพก็เห็นเราก็อย่าตำหนิเรานะ
<laughs>
<laughs> เราคือมีความบ้านๆมาก
อืมโหพี่ต้อม
เนี่ยคือกระรากเยอะ
โอ้โห
ครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ใบเกะกะ
นี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้อม ขุดแปลงละขุดแปลงลงอย่างพี่เลย <coughs> ปลูกในตะกร้าแล้วมันแบบว่า
คืออย่างที่เขาบอกแหละว่า เขาใช้แค่มะพร้าวสับก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เรา คือ
ก็แอบใส่ปุ๋ยนู่นนี่นั่นไปให้เขาอะไรนิดนึง
ใช่ ใส่ ไอ้ ดินไม้ก้ามปูใส่อะไรเพื่อให้เขามีสารอาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออมูลไส้ดงมูลไส้เดือน
ใช่
เดี๋ยวรอบหน้ามาถ้าเกิดว่าคุณพี่ไม่อยู่บ้านเดี๋ยวคุณน้องขออนุญาตแบบว่า เอามูลไส้เดือนมาฝากสักกระสอบหนึ่งจะได้บำรุง เขาชอบนะพี่ มูลไส้เดือนอ่ะ
ครับ โอ้โหราก
อื้อหือ
ไม่ต้องกลัวตายนะ
เออเหอะ
ถ้าใครได้ไม้โอ้โห
พี่
ถ้าใครได้ไม้ล็อตนี้ไปแล้วเลี้ยงตายนี่คือเลิกเลี้ยง ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว โอ้แถมหน่ออ่ะไปลงได้เลยไม่ต้องขายแล้ว
เออ เออไม่ขายแล้วแหละดูทรงแล้วว่า
<laughs>
ฉันจะลงแปลงแล้วทุกคนไม่ต้องทักมานะ
ดูครับ ดูครับแถมไปอ่ะ ไหลยาวเฟื่อยเลย
ไหนหน้าจืดไหมไหนดูดิ
<laughs> ไม่เป็นไรมันก็ออกมาใหม่
เออ ต้องอย่างนี้เออ
ของมันออกมาใหม่ได้
เออเห็นไหมล่ะ พี่เขาก็ใจอ่ะ
ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ก็พยายามเอารากให้ได้เยอะที่สุด
อือหือ
ตอนแรกก็ยังไม่อยากให้มา
อือหือ
ไม่ได้ห่วงนะคือบางทีแบบคนมาบางทีกลัวแบบเฮ้ยมาถึง
คาดหวัง
คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นสวนใหญ่โตมันจะต้องอะไรเงี้ยกลัวผิดหวัง
ไม่
ก็เพราะของเรา
ป้อมชอบแบบนี้ป้อมไม่ชอบสวนใหญ่มากเกินไปป้อมทำตัวไม่ถูก
เพราะ เราบ้าน
ป้อมชอบป้อมชอบบ้านๆอารมณ์แบบ feel เดียวกันเงี้ยคุณพี่
ๆอันนี้ก็จะรากเยอะนะครับ
นี่แหละ
มีมาเพิ่มอีก
เราได้ต้นแม่แล้ว
มีเพิ่มมาอีก
ขออนุญาตลงแปลงนะคะลูกค้า
ไปคุยกันเอานะครับให้ไปแล้ว
<laughs> ขออนุญาตลงแปลงนะคะถ้าใครดูคลิปนี้นะอย่าติกันนะ <laughs> เราต้องลงแปลงเพื่อให้ลูกค้าแบบว่ามีได้ตลอดตลอดอะไรอย่างงี้เพราะว่าลูกเพจป้อมนะเขาก็เนาะชอบ
ครับ คือ
เลมอน
เลมอนมันใช้เป็นโคโลคาเซียที่เป็นสามัญประจำบ้านไหมทุกบ้านต้องมีไหมอะ
คืองี้พี่มันเลี้ยงง่ายแล้วลายมันก็
ใช่
มีลายตั้งแต่เด็กอะ
คือมันเสถียรมันไม่เหมือนไม้ตัวูอื่น
ถ ก ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันแล้วก็คือแบบว่าเผื่อเลี้ยงไปเลี้ยงไปอาจจะกลายเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ราคาน้องก็ไม่ได้แบบ
โอ้ย ตายแล้ว
แรงมากเออ
แต่ก็ไม่น่าจะตายหรอก
โอ้ยไม่ตาย
ได้รากมาอยู่
ลดจนว่าอันไหนรวบรวมสี
อ่ะ พอยัง
แล้วแต่คุณพี่ <laughs> แล้วแต่คุณพี่
ได้กี่ต้นละ
<laughs> โอ้มา
2 3 4 5
มา โอ้ยขอ action หน่อยนะ
ครับ
one two three one two three
เก็บผักกัน
เก็บผักการขอบคุณพี่ต้อมมากเลย
ครับ ครับ คือจริงๆไอ้พวกเนี้ยมันลอย
อ่ะฮะ
มันลอย
พี่ต้องเอาอะไรสุ่มๆไหม ต้องเอาแบบว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยคือเอาไปแบบนี่เขาอะ
เดี๋ยวมั้ง ความจริงมันตัดก็ได้นะแต่มันจะใช้เวลา
อือฮึ เพราะว่าเขายังไม่มีรากไง
ใช่มันจะใช้เวลาพักฟื้นได้ช้ากว่าจำนวนนี้
อือฮึ
ดูอุปกรณ์สวนนะจะเรียกว่าสวนได้ยังไง ดูอุปกรณ์
นั่นแหละนั่นแหละเลิศละ
โอเค
โอเค
ครับ